สำหรับบูธ Great Wall ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับไฮไลท์ก็คือครับที่อยู่ข้างหลังผมครับตัวแท้งห้าร้อย Hybrid เอส ยู วี นะครับซึ่งในงานนี้ก็มีการเปิดรับจองอย่างเป็นทางการแล้วนะครับใครสนใจก็แวะมาดูได้นะคลิปผมขึ้นไปแล้วนะว่ารายละเอียดเป็นยังไงบ้างถ่ายภายนอกภายในเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้นะครับในบูธของ Great Wall Motor นะครับฝั่งขวาของผมเนี่ยนะครับเดินมาก็จะเป็นรถไฟฟ้าล้วนนะครับก็คือตัว Ora Good Cat นะครับซึ่งจะมีทั้งตัวที่เป็น จี ที อยู่ข้างๆนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัว จี ที คือเป็นตัวแรงของเขานะครับจอดโชว์อยู่สองคันนะครับในวันสื่อวันนี้นะครับนอกจากนี้แล้วก็ยังมีสีใหม่นะครับสีพิตาชิโอนะครับสีเขียวตัวนี้สวยงามทีเดียวนะ นี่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 ตามมาดูนี่คันข้างหลังอันนี้ก็คือตัวรุ่นที่เป็นห้าร้อย สี่ร้อยเริ่มต้นไม่มีแล้วนะเป็นตัว Ultra ห้าร้อยทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัว Good Cat นะครับนอกจากรถที่เป็นรถไฟฟ้าแล้วนะครับภายในบูธนะครับก็ยังมีรถที่เป็นไฮบริด เอส ยู วี นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Haval Jolion รวมไปถึงตัว เอช ซิกซ์ นะครับก็มีจำหน่ายด้วยนี่เห็นไหม แท้งห้าร้อยนะครับก็จอดโชว์หลาอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะจัดใหม่นะในวันที่เป็นรอบประชาชนทั่วไปอย่างที่ผมบอกไปนะนี่ Jolion Hybrid เอส ยู วี รวมไปถึงตัว เอช ซิกซ์ นะครับที่เป็นตัว พี เอช อี วี ก็เอามาโชว์ด้วยนะอันนี้ก็คือรถ ของ Great Wall ในกลุ่มนะไม่ว่าจะเป็นตัว Haval ตัวแท้งนะครับรวมไปถึงตัว Good Cat นะครับอันนี้ก็จะอยู่ในบูธของ Great Wall Motor นะครับใครสนใจนะครับก็มาเยี่ยมชมกันได้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปย้ำอีกทีหนึ่งนะครับตัวตอนนี้แท้งห้าร้อย Hybrid เอส ยู วี นั้น มีการเปิดจองแล้วนะครับโปรโมชั่นดีมากทีเดียวนะครับก็อย่าลืมนะครับแวะมาชมกันได้นะครับที่บูธ Great Wall Motor ครับตอนนี้อยู่กับคุณเติ้งนะครับเดี๋ยวคุณเติ้งจะมาพูดไฮไลท์ในงานแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆครับปีนี้ Great Wall Motor มีไฮไลท์ในงานคันไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
โอ้ มาเต็มเลยพี่ อย่างตัว Ora จี ที นะครับ เราก็เอามาโชว์นะครับ
ครับผม
แล้วก็ตัว Pistachio สีใหม่นะครับสำหรับตัว Ora นะครับแล้วแวะมาชมได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มีตัว Haval เอช ซิก นะครับทั้งหน้าปี
ครับผม
สองพันยี่สิบสาม แล้วก็ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเราก็มีมาโชว์นะครับ
ครับผม
รวมถึงตัวน้องสิงโตอารมณ์ดีนะครับ ก็คือตัว Jolion
โจทย์
นะครับ ก็แต่ละตัวนะครับมีแต่ละโมเดลนะครับมีโปรโมชั่นที่ดีมากๆนะครับ อย่างตัว Jolion นะครับบอกได้เลยนะครับว่าโปรที่สุดปังนะครับดีลแรงแซงทุกโปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์บวกบัตรน้ำมัน สองหมื่น บาทนะครับ รวมถึงในเรื่องของตัว warranty นะครับฟรี ห้า ปีนะครับ ก็คือเข้าไปเช็คระยะเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับสำหรับ ห้า ปีนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัว เอส ซิก นะครับ ถ้าเป็นตัว เอส ซิก ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็โปร ศูนย์เปอร์เซ็นต์เหมือนกันครับพี่ ก็คือบัตรน้ำมัน สองหมื่น บาทเหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว New Facelift นะครับ ก็มีโปรโมชั่นดีๆ ให้มาเยี่ยมชมเช่นกันนะครับ และที่สัตว์ขาดไม่ได้พี่ก็คือตัวแทงห้าร้อย
ครับผม ใช่ครับ
สำหรับตัวนี้นะครับก็เปิดตัวครั้งแรกในโลก
ที่มึง
ที่ประเทศไทย เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวไฮบริด
อืม ครับผม
นะครับเพราะว่าที่จีนเปิดตัวเครื่อง สามพัน เปิดตัวเครื่องตัวอิน
ครับผม
นะครับแล้วเราก็ได้สิทธิ์อีกแล้วนะครับมาเปิดตัวที่ไทยที่แรกนะครับก็คือตัวไฮบริด เอส ยู วี นะครับสำหรับตัว Tank Premium Off-Road นะครับตัวนี้ก็คือแทงห้าร้อยนะพี่
ครับผม
ก่อนหน้านี้เราเอามาโชว์นะครับก็คือเอามาเก็บในเรื่องของตัว survey ความต้องการของลูกค้าเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้เราขายจริงแล้วครับเราเอามาให้เปิดรับจองนะครับก็ตอนนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถที่จะจองได้นะครับผ่านทางแอปพลิเคชันของเรานะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เป็นต้นไปนะครับรวมถึงนะครับเรามีในเรื่องของตัว value package นะครับ จ่าย ห้าพัน บาท
ครับ
สามารถได้รับส่วนลด ห้าหมื่น บาทเลยนะครับพี่สำหรับตัวนี้
โอ้โห
สิบ เท่านะครับจ่ายห้าพัน
เท่าเลย
ได้ ห้าหมื่น นะครับรวมถึงตัว อินเทอร์เน็ตนะครับหรือว่าตัว telematics ในรถนะครับฟรี สาม ปีนะครับสำหรับตัวอีกอันนึงนะครับ privilege มากๆนะครับก็คือตัว badge นะครับแท้งห้าร้อยนะครับหรือว่าแท้งห้าร้อยสำหรับเรานะครับก็คือจะเป็น run ในเรื่องของตัวเลขนะครับเป็น limited ห้าร้อย คันแรกเท่านั้นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็อยากจะให้ ท่านนะครับมาเยี่ยมชมที่บูธนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Ultra นะครับรถเราจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับสำหรับแทงห้าร้อยนะครับทั้ง Ultra แล้วก็ตัว Pro เราเอามาโชว์ทั้ง สอง คันเลยครับพี่ สำหรับตัวนี้ครับ
ก็เรียกได้ว่ามาครบครันนะทั้งคันที่เป็น อี วี ล้วนนะครับเป็นไฮบริดรวมไปถึง
ใช่ครับ
Plug-in Hybrid วันนี้
พระเอกมี
Great Wall มีครบทุกแบบ
ใช่ครับ
นะครับผม ใครสนใจอย่างที่พี่เติ้งบอกไปนะครับ ก็แวะมาได้ที่บูธ Great Wall ในงาน Bangkok International Motor Show ปีนี้ครับ
ครับผม